เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่าเหงาว่ะเนี่ย นี่คือชื่อ map ครับท่านผู้ชมเหงาว่ะ <laughs> จริงๆนะทุกคนผมไม่ได้ล้อเล่นนะ อันนี้คือชื่อ map ของเขาจริงๆนะครับ เอออุ้ยมี emote ด้วยนะครับท่านผู้ชม ผมอ่านถูกหรือเปล่า emote emote เออ emote หรือเปล่า emote เขา <laughs> อ่านกันยังไงอะ <laughs> emote ผมอ่านถูกหรือเปล่า ตรงนี้มีท่าที่เขียนว่าเหงาว่ะ อ่ะ อุ้ย <laughs> อันนี้คือท่าที่ ท่าเหงาว่ะนะครับท่านผู้ชม อืม เอามาดูท่าต่อไปสิ อันนี้คือท่านั่ง อันนี้นั่งสมาธิอยู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่ครับทุกคนผมสามารถนั่งสมาธิแล้วก็ เออสามารถเดินได้ เอ้า อะไรเนี่ย ขีดน้ำตื้น เอ้าทำไมไม่โทรไปอยู่ตรงสระอา <laughs> อ๋อไม่เป็นไรครับ ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับ อืม <laughs> เออ โอเคโอเคเอาท่าใหม่ดิ อันนี้ท่านอน เออ เอา เดี๋ยว ผมนอนปุ๊บ อ่ะนอนอีกดิ เอาเอาเอา อ่ะ เอ้า มันนอนแล้วมันก็กลับขึ้นมาครับ อันนี้น่าจะยังไม่มีท่านะครับ อ๋อ มีอยู่แค่สามท่าครับตอนนี้ คือคือท่าเหงาว่ะ แล้วก็นั่งแล้วก็นอนแค่นั้นครับ อะไรเนี่ย ตลาดใหม่ เออ แมปนี้นะครับท่านผู้ชมยังเป็นเบต้าอยู่นะครับ นะ ก็เลยยังไม่ค่อยมีคนเอ่อเข้ามาเล่นสักเท่าไหร่นะครับ นะ No my god ยังอยู่ในช่วงแบบว่าพัฒนากันอยู่นะครับ อืมฮึสุดยอดเลยนะครับ สุดยอดเลยเนี่ย ขอดูตรงนี้หน่อย นี่ห้องนอนสินะ เออเออ เออเอ้ยนอนได้สุดยอด นี่ครับ นี่คือนอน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 ใช่แล้ว แล้วก็นอนไง <laughs> นอนกับเจ้าบัดดี้ไง อืม เห็นเขาบอกว่าเขาเพิ่มตลาดมาใช่ไหม นะครับ เพราะว่าผมอ่านใต้ description เกมเขาไงนะครับ หรือว่า map นั่นเองนะครับ เออ นี่ไงตลาด โอ้เฮ้ยแต่ยังไม่ค่อยมีอะไรเลยเนี่ย ตรงนี้อะไรอ่ะ มีกล่องมีอะไร ตรงนี้อะไรเอ่ย ลูกชิ้นใช่ไหมเฮ้ย น่าจะลูกชิ้นแหละ ห้าบาทครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามีอยู่พันนะ พันสามเลยเนี่ย โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้คือเสียงกินใช่ไหมอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราเหลืออยู่สามลูกอะ หรือว่ามันสามลูกอยู่แล้ว อ๋อสามลูกอยู่แล้วครับท่านผู้ชม นี่คือการกินนะครับนะเวลาเรากินลูกชิ้นปุ๊บมันก็จะมีเสียง <laughs> สุดยอดเลยนะครับ นี่ร้านอะไรเอ่ย อะไรเนี่ย Paradise Beach เหรอ Paradise Beach หาดเหรอเฮ้ยตัวนี้อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ อย่างนี้ต้องเป็นโมโมที่หนึ่งซะแล้วไหนดูสิ อืมเฮ้ยมีเรือตัวนี้มีเรือแล้วก็มีอะไรเนี่ย เหมือนเป็นหอคอยน้ำแข็งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีต้นไม้โอ้โห แล้วต้นไม้มันจะไม่ตายเหรอนั่นน่ะ <laughs> อันนี้มันไม่ไม่เป็นไรนะครับอันนี้มันเป็นแค่ เขาน่าจะน่าจะเป็นแค่ที่โชว์โมเดลมั้งนะครับ ไม่น่าใช่โชว์โมเดล อ่ะน่าจะน่าจะเอามาตั้งโชว์เฉยๆแหละเนี่ย <laughs> ก็จะไปอะไรกันนะกันหนาเนี่ยเออตัวนี้มีวิทยุ อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวนะ ใช่ผู้สร้างเดียวกันหรือเปล่า Paradise Beach อ๋อแมปหาดสวรรค์นะครับท่านผู้ชม แต่แมปนี้ผมเล่นไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะก็เสียดายนะครับที่ผมไม่ได้อัดให้ดูนะครับอืม โหเสียดายมากเลยนะครับที่คอมผมไม่แรง เออแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับ เราเปลี่ยนทีมได้ด้วยเหรอ อืม สุดยอดถ้าเราเปลี่ยนทีมได้มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่อุ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ ดอกกุหลาบครับ อืมดอกกุหลาบดอกกุหลาบดอกกุหลาบแดงๆนี่เปียโนสีชมพู เล่นได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดเสียงหรือยัง เออเจ้าอุ้ยเดี๋ยว อ๋อเปิดเสียงแล้วเปิดเสียงแล้ว เอาผมไม่ได้จะกินลูกชิ้น นี่ เอ่อ อ่ะอ่ะอ่ะ เออืมโอ้โห นี่มัน Star Wars หรือยังไงกันนี่ ซื้อได้ไหมมีอยู่ร้อยห้าสิบบาทผมเอาสี สีเขียวแล้วกันนะครับนี่ ซื้อมาเลย ฮ่าเป็นไงล่ะ Star Wars <laughs> นี่คือดาบ lightsaber ของผมนะครับท่านผู้ชมนะดาบ lightsaber ของผมสีเขียวนะครับท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ย ตรงนี้มันจะมีน้ำเขียวกับน้ำแดง ใช่น้ำเขียวน้ำแดงหรือเปล่าเอาน้ำเขียวแล้วกันนะครับ เอ่อ green pill เหรอเขาเรียกโอเค ไหนดื่มสิ ดื่ม ดื่ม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 ไม่ได้ครับท่านผู้ชมน่าเสียดาย น่าเสียดายที่มันดื่มไม่ได้นะครับอืม ตัวนี้อะไรอ่ะ เหมือนจะมีกระป๋องอะไรสักอย่างอยู่ในนี้ อ๋อเป็นถังน้ำแข็งนะครับ โซฟานั่งโซฟานี่ เรามานั่งโซฟากันนี่ <laughs> โอ้โห มีโซฟาอยู่ตรงนี้ อ้าว แต่ทำไมถึงมี อ่างล้างจานกับตู้เย็นมาตรงนี้ มันควรจะเป็นทีวีไม่ใช่เหรอ <laughs> ก็แล้วแต่เขานะครับ แล้วแต่ผู้สร้างนะ ว่าผู้สร้างเขาจะเอาอะไรมาใส่ อ่าตรงนี้อะไรเอ่ย ไหนลองดู ตรงนี้มี วี ไอ พี ด้วย เดี๋ยวค่อยไปดู ตรงนี้มี boom box นะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้เรามีแค่ สองพันเจ็ดร้อย เอง ไม่ไม่เราไม่ซื้อหรอก boom box <laughs> จะเอาเปิดทำไมล่ะ เนี่ย เปิดไปก็ติดลิขสิทธิ์พอดีนะครับ <laughs> เฮ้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 ไหนดูซิ อ๋อข้างบนนี้ไม่มีอะไรครับ วี ไอ พี เฮ้ย เหมือนจะเป็นบ้านนะครับ เดี๋ยวนะ อ๋อ เฉพาะ วี ไอ พี เหรอ เราต้องซื้อ game pass เขาหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ น่าจะต้องซื้อ game pass ละมั้ง ผมว่านะ แล้วเราต้องจะทำยังไงอะเราถึงจะซื้อได้ อยากรู้ ซื้อยังไงเอ่ย ซื้อ วี ไอ พี อะ ไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูไปก่อนนะครับ ว่ามัน จะมีอะไรหรือเปล่านะครับ อืม โอ้ เฮ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ได้ดูนี่ มินิมาร์ทเหรอ เออ จริงด้วย มินิมาร์ทครับท่านผู้ชม อะไรเนี่ย นี่คืออะไร I don't know what is this what is this what is this man นี่นั่งแล้วอ๋ออ๋อ อะไรเนี่ย ผมจะนั่ง ผมอยากนั่ง อยากนั่งริม ริม ริมน้ำ ริมแม่น้ำเนี่ย เขตน้ำตื้นมากๆ เขาบอกว่าน้ำตื้นมากๆ นี่ <laughs> โอ้ ตื้นจริงด้วย <laughs> เฮ้ย ตื้นจริงๆด้วย อืม ก็ อืม เฮ้ย ผมว่าผมจะลองหาแมพคนไทยเล่นอีกสักแมปหนึ่ง น่าจะดีนะครับ อืม อืม หรือว่าพอไว้แค่นี้ก่อนดีไหม เออ งั้นพอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ผมก็ไม่รู้จะเล่นแบบอะไรแล้วนะครับ ก็ สลับ อืม ดีไหม ไม่ไม่ไม่ ผมว่าเราไป หาแมปใหม่ๆมาเล่นกันอีกดีกว่านะครับ เออ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะครับ <laughs> ไปไปไปหาแมปใหม่กันมาเล่นดู เอาเอา เอา เอาแล้วเพื่อนมานั่งอะไรตรงนี้นี่ <laughs> เอ้า สวัสดีเพื่อนว่ายังไง โอเคนะก็เราก็มาอยู่กันในอีกแมปหนึ่งนะครับนะเป็นกับแมปที่มีชื่อว่านั่งบาร์นะครับนะ <laughs> อ่ามีอีกคนหนึ่งมาแล้ว เขาจะมานั่งกับเราหรือเปล่า ไม่น่าจะมานั่งกับเรานะ เออโอ้มีการเป่าหมากฝรั่งด้วย <laughs> โอ้ผมมีแค่เจ้าบัดดี้คนเดียวนะครับ ตัวเดียว <laughs> เฮ้ยตัวนี้มีเหมือนชั้นใต้ดินลงอะ เฮ้ย อู้ อ่ะอ๋อแล้วโอ้ยดาดฟ้า อ่ะอ่ะ <laughs> เฮ้ย โอ้นี่เขาใส่ภาพเอาแน่ๆเลย <laughs> เฮ้ยแต่สวยนะ <laughs> เฮ้ยพูดเป็นเล่นเนอะมันสวยมากเลยอะ เออโอ้โหนี่คือบาร์สินะ ว้าว นี่คือ ร้านที่มีชื่อว่านั่งบาร์นะครับท่านผู้ชม นะ อย่าลืมที่จะเข้ามาเล่น map เขาด้วยนะครับนะใครที่ชอบแบบชิลๆอย่างเงี้ยนะ เฮ้ยแล้วใครนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ใครนั่งเขาเขานั่งตรงไหนแล้วเนี่ยใครไม่เขายืน ฮะ เออ สวัสดีครับไปละ <laughs> เอออ่าโอเคเขาก็ยังนั่งกันอยู่อ๋อตอนนี้คือชั้นล่างสินะ อ๋ออันนี้เป็นชั้นล่างครับท่านผู้ชม โอ้โห ว้าว โอโอเคไหนลองนั่งเลย สวัสดีเพื่อน โอ้ <laughs> ใส่ ใส่เสื้อหมาเสื้อรูปหมา <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้อะไรเอ่ยโอ้นั่งได้เหมือนกัน เฮ้ยขอเออน้ำเปล่าสักขวดหนึ่งได้ไหมอ่ะ <laughs> เฮ้ย มีใครเข้าใจเขาเราสั่งไหมเนี่ย เฮ้ยร้านข้าวมันไก่ ร้านข้าวมันไก่ไม่เห็นเปิดเลย ข้าวมันไก่ อุ้ยถ้าร้านข้าวมันไก่เปิดนี่ผมจะเข้ามาใช้บริการนะนี่อีแล้วผมจะกัดฟันทำไม <laughs> เออ สวัสดีครับลุง อยู่ดีไหมโอ้ยไม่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 เราไม่ไปยุ่งดีกว่านะครับ เอ่อตัวนี้อะไรเนี่ย ลุงตู้ อือหือ ทำไมต้องเป็นลุงตู้เลยลุงตู้ <laughs> จากลุงตู่กลายเป็นลุงตู้ ลุงตู้ตามสั่งทุกจานสี่สิบ อะไรเนี่ยไม่อร่อยไม่คืนเงิน อะไรเนี่ยเปิดสิบสอง ถึงสิบหกนาฬิกาโอ้ my god ผมไม่เข้าใจทำไมต้องเอารูปท่านนายกมาใส่ <laughs> ร้านลุงตู้ ยังไม่เปิดอ๋อโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ รอดูถ้าเปิดเมื่อไหร่นี่ผมจะมาใช้บริการนะครับคุณลุงนะ จะมาใช้บริการคุณลุงเลยนะครับอืมร้านคุณลุงนี่ต้องต้องต้องมีแต่อะไรที่อร่อยอร่อยแน่ๆเลยนะครับ อืม โอ้โห แต่ไอ้ตรงนี้ <laughs> คือ คือไม่ไม่อร่อยไม่คืนเงิน ไม่อร่อยไม่คืนเงิน อ๋อก็แสดงว่าเราก็จะไม่ได้เงินคืนสินะ เออจำไว้นะครับทุกคนถ้าใครมากินร้านลุงตู้เนี่ยก็จะไม่ได้เงินคืนนะครับนะถ้าเกิดว่าข้าวของเขาไม่อร่อยเนี่ย เราบอกว่าไม่อร่อยเขาก็จะไม่เงินไม่คืนเงินเรา เออโอเคนะครับก็มันก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับนะก็ มันก็จะประมาณนี้แหละนะครับนะก็ถ้าใคร ชอบที่จะมาเล่นแบบชิลๆหรือมานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเช่นอย่างนี้นะครับนะ เออเนี่ยอย่างเช่นคนที่พิมพ์กันในแชทอยู่เนี่ยนะครับก็คือเขาคุยกันอยู่นะครับนะ สุดยอดไปเลยนะครับอือฮึ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะลองเข้ามาเล่นนะครับ อยากเข้ามาสัมผัสอะไรแบบนี้นะ อยากเข้ามาคุยกับเพื่อนเข้ามาเล่นชิวๆอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อืม ก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่างคลิปเลยนะครับนะ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ทิ้งผมเล่นแมปไหนผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคลิปเลยนะครับนะ ทุกคลิปจริงๆนะ อันนี้ผมไม่ได้โกหกนะ ผมทิ้งไว้ให้ทุกคลิปเลยนะครับ ไม่เชื่อก็ลองไล่ไปดูได้เลยนะครับ ไล่ดูแต่ละคลิปได้เลยนะครับ ผมทิ้งลิงก์ทุกแมปเลย โอ้ แล้วใครมาเปิดเพลงเนี่ย เฮ้ย มีคนเปิดเพลง กลัวลิขสิทธิ์ กลัวลิขสิทธิ์ แป๊บนึง กลัวลิขสิทธิ์ <laughs> ก็โอเคนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ <laughs> สวัสดีครับ